ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆนาๆครับผมน้องๆหนูๆผู้มีใจรักในการหาปลากันอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับผม ออกไม้ก็ครับมื้อนี้หลังจาก เมื่อคืนนี้ฝนตกครับเพิ่งจะหยุดไปเมื่อสามโมงเช้านะครับผม ฝนตกลิ่นๆมาครับตกเป็นฝอยๆมาครับบ่ได้เฮ็ดหยังครับบัดทีนี้ สี่โมงเช้า อากาศเริ่มเปิดครับ เข้าไม้เช็คไม้ครับลองเบิ่ง ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นแล้วครับขึ้นมาสุมือสุมือแล้ว เพราะว่าเพิ่นหยุดการระบายน้ำแล้วนะครับเนาะ บรรยากาศก็บ่ค่อยปานใดแล้วครับ เอาเลยครับบรรยากาศยังปิดอยู่ครับมื้อนี้ แต่ว่าก็แสงก็พอแนมเห็นอยู่ครับผม มีลมแน่ครับมื้อนี้ ลมถือว่าแห้งหลายเติบครับแต่มาเป็นช่วงเป็นจังหวะอยู่ครับ ออกไม้มือฟ้าปิดนี่สิเป็นจังไดครับผมมื้อนี้ ต่างเช็คไม้ไว้นำ ไม้นี้เฮาก็มาเคยขึ้น ช่วงแรงๆนะครับผม ก็ พอได้เตรียมไปอยู่ครับ เพิ่งจังหวะช่วงน้ำขึ้นนี่สิเป็นยังไงครับ เพื่อปลามันเข้ามานะครับ น้ำก็เริ่มขึ้นมาสองสามมือแล้วครับ แต่ขึ้นบ่หลายครับพอฝนบ่แห้งนะขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อย เทียงเดียวคืออากาศปิดครับมื้อนี้ ที่แรกว่าสิบอกแล้วครับ ที่แรกว่าสิบอกจากบ้านนั่นแหละ พอดีฝนมันหยุดให้ครับ ก็ออกมาซองมือนะครับคือถอดไม้ <laughs> ไปครับ นั่งลุ้นน้ำกันกับบรรยากาศปิดๆนี่ครับ ว่าสิมีแต้มบ่ครับมื้อนี้ ไปลุ้นน้ำกันครับ ไปกันเลยครับ ไล่ไล่กันมา เรียบร้อยครับดอกนี้บักลาย อยู่สังมังแล้วครับ บักลายเข้าฟังมาแล้วครับพี่น้อง บอกให้ไปไม่ไป หลุดแล้วบ่ โอ้หลุด หลุดซ้ำ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่หลุดแล้ว ลายครับ เข้ามาฟังจะเจาะเลย โอ้ ใส่หัว ใส่หัวจนจะเดือดขึ้นทั้งฝ่ามัน มันว่าสิบอยู่อยู่ป๊าดตัวมันแห้งทีเดียวบักนี้ ขนาดตัวบใหญ่แล้วเนี่ย ตัวตัวใหญ่นี่สิอยู่วะเนี่ย โอ้โหบักลายครับ <laughs> ผมมาฟังจุดเสียครับ โอ้ใส่ใส่หน่อย ใส่โล่ครับ โอ้ เลาะริมริมฟังมาเลย โชคดีที่เห็นมันก่อนนะครับ เกือบมันมันเห็นก่อนแล้ว แต้มแรกกับบักไล่ครับ โอ้ เกาะไม้ น้ำขึ้นไหมมันก็เริ่มเลาะฟังแล้วครับมา ขึ้นมาที่สองที่สามแล้ว ติดเต็มปานนี้ยังสิ มีแห้งบืนไปต่ออยู่ตัว โอ้มันหลายกัดเลยว่ะบักไล่ โอ้เฮ็ดจังไดล่ะ โอ้ โอ้โหโอ้ เดี๋ยวเดียงเดียวพอที่นี่ลูกดอกจนงอเลย ดินคักโคตร โอ้ โอ้ <laughs> เขาเต็มหัว ยังมีแห้งไปต่ออยู่ โอ้ย เอาครับผม ไล่ใส่ประมาณโลกไปปลายนะครับผม เข้าหัวทะลุท้อง เก็บปลากันครับ โอ้ เต็มแดกแข่งมันครับผม ประหยัดเก็บปลาครับ หลังจากที่เฮาลั่นไป ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผม เริ่มมีลมมาแล้วครับ ปลากะบ่เคยเห็นเขามาครับต้องใส่เขาทรงแรงของมันนี่ กัดแต่อยู่ในป่าครับอยู่ทั้งขังปลาทั้งขัง กัดอยู่ช่วงนี้ครับตุ่มๆอยู่ บอกมากครับ เกือบบ่ายโมงแล้วล่ะผมว่าสิย้ายลงไปทางล่างครับบัดทีนี้ ไปครับไปพอกันอยู่ทางล่างแล้วครับหมายทางล่างแล้ว หลบลมในจักหน่อยครับทางนั้น ไปครับเจอกันไม้ทางล่างเลยครับผม ตอนแรงๆจะขึ้นมาเบิ่งไม้ครับเทียเขาช่วงแรงครับผม รอกันไม้ทางล่างครับ มาเบิ่งไม้นี่ครับ ไม้ที่ขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แต่น้ำมันยังเต็มอยู่นะครับ ไม้นี่ ปลาเขาดีอยู่ครับ แต่ว่า ปีนี้น้ำเพิ่งขึ้นครับ แต่ผมว่ารออีกสักสามสี่มื้อน่าจะมีปลาเข้ามาครับถ้าน้ำขึ้นต่อเนื่องสินะ ถ้าน้ำท่วมหญ้านี่ก็หรือเกือบท่วมนี่ก็มีโอกาสแล้วครับ ปลาต้องผ่านเข้ามาแน่นอนครับ อย่างน้อยก็มีบักไล่นะครับเข้ามา เข้ามาหากินลูกปลาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ผมก็สินั่งมื้อนี้จะเข้าครับ ที่อาศัยอยู่ช่วงแถวๆนี้ครับบริเวณแถวๆนี้แหละอ้อมไปอ้อมมาอยู่กับหม่องเก่านะครับกับหม่องแรก จนค่ำนะครับรอเบิ่งว่าสิมีปลาเข้ามาบ่ เปลี่ยนหม่องนั้นเปลี่ยนหม่องนี้แน่ครับสลับไปเรื่อยๆ ไปครับ นั่งลุ้นนำกันครับบรรยากาศร่มๆแนวนี้ กับสภาพไม้น้ำขึ้นไหม สิมีปลาผ่านเข้ามาบ่ครับมื้อนี้ แต่ที่เนี่ยกระสูบยังกระกัดอยู่ครับทางในได้ยินเสียงปลาอยู่ เสียงพวกปลาช่อนน้อยปลานั่น แต่บ่ยอมออกจากปลาครับเบิ่งลักษณะแล้ว ต้องรอน้ำขึ้นจักหน่อยครับ ไปครับนั่งลุ้นกันมาที่นี่ นี่ครับนี่มาแล้ว หันข้างให้ครับ โอ้ยตื่นอยู่ลึกจังเลยเนาะ เอาโดนครับ หมุนติ้วเลย ผมคิดว่าสิบ่พอปานนี้แหละครับมื้อนี้ นะครับลอยอยู่ โดนเต็มๆเลยนะครับดอกนี้ โอ้ย มีแก่ปลาครับ <coughs> โอ้ พอจังใดครับปลานิล ว่าจะบอกเขามาแล้วครับมื้อนี้ เห็นแวบ โอ้ โชคดีที่น้ำมันตื่นนะครับเนาะ น้ำขึ้นมาใหม่ยังตื่นอยู่ แต่มันยิ่งถืออยู่ครับ ใส่งามนะครับผม โอ้ยิ่งดอกสวยงามมากนะครับปีนไว้เลย โอ้ตาย ติดหลัง หลุดแล้วครับหลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้ผมนึกว่าจะบ่พอปานนี้นะครับ หลังจากที่น้ำขึ้นมานี่ แต่ว่า ไม้นี่กันเอาในยากขนาดครับ เราดึงพาป้าขึ้นมายากครับ ไม้ที่สองครับไม้นี่ ขึ้นในประมาณเกือบชั่วโมงแล้วครับผม นี่เป็นตัวที่สองครับที่เห็น ตัวแรกเป็นบักไล่ครับลอยผ่านไป ว่าท่านได้ขึ้นปืนครับตัวแรก โอ้เห็นแก่ปลาแบบเดียวปุ๊บปั๊บเลย ก็ใส่เลยผมก็ได้ ใครเนี่ยจะเปิดกล่องท่านครับ แต่เห็นก้อนมีโอกาสเปิดกล่องท่านครับ นี่ว่าจะสิบุถือผมติวเลยมีแห้งครับบัดที โอ้ทางงามใหม่ครับพี่น้อง ทางงามใหม่ผมขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวอยู่บุกี้เมตรนี่ครับมันไกลนี่เอาขึ้นยากจังครับ มึงหาตรงฟันหรอกผมไม่ไปฟันก็ย้อนว่า บ่อยากให้ปลาเห็นคนครับ โอเคโอเค หลุดมาแล้วครับ โอ้ต้องได้ซื้อถุงมือมาใส่แล้วครับนั่น ดึงจากต้นไม้ดึง หนักแห้งครับ เพราะว่ามันก่อหญ้าครับโอ้ย กันบาดมือครับสายที่ ดึงแห้งมาได้ครับ โอ้ ใส่งามครับผม ทั้งล่างกับสีเขาครับแต่มันขึ้นมันบ่สูงพอผมเลยบ่ขึ้น โอเคครับผม ขึ้นมาหอนแล้วครับโอ้ทุลักทุเลนะครับสิ สวยงามครับใส่ครับประมาณ โลครึ่งเกือบสองแล้วครับตัวนี้ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บปลาแป๊บครับ เล่นแล้วเล่นแล้วครับ ดูติวะ ดูติวะ โอ้ โอ้ ไปจังหวะเดียว นิ่งไปเลย ไกล ยังอยู่อยู่ครับ ยังอยู่อยู่ อยู่บ่วะ โอ้ คือว่าที่ปลายังขึ้นเล่นน้ำเห็นหางครับ โอ้มันก็ขึ้นมาครับ ลงมาจากไม้แรกขึ้นขึ้นมานี่ครับ ลงมาจากไม้ที่สองขึ้นขึ้นมานั่ง โอ้ย พันหยาครับพันหยาครับแต่ว่า ปลายังอยู่อยู่ครับแต่ว่าพันหยา โอ้ยตายตายตาย พันหยาแห้งครับ เฮ็ดไหนวะ เพิ่งขึ้นมาครับ ไผ่บุ่มบุ่มเห็นแต่หางฉี่ขึ้นมา จิบน้ำพอดีลงกำใส่เลย โอ้ ยังดีที่ขึ้นยางท่านครับปกติผมจะนั่งมือซะก่อนยังขึ้นยางอันนี้ผมขึ้นยางไม่ได้พอดี เฮ้ย ปลากำลังเลื่อมเขาครับ เพราะน้ำกำลังสูงครับ แล้ว แล้วมือหนาจะจะไม่เห็นห่างนั่งครับ มันนี้มาเบิ่งไม้ครับมาสองสามมือแล้วครับน้ำกำลังขึ้น เอาครับจัดทิปจะเข้าครับขึ้นลูกล่อครับตัวนี้ต้องจะแซ่ไปแล้วครับ คิดว่าอยู่อยู่ครับ เลียนหลิวไปตั้งไกลไปเกี่ยวกับหญ้านี่ใกล้ๆนี่ โอ้ย ตอนแรกผมว่ามันสองตัวนะที่เห็นตัวเดียว หาครับตัดคลิปจะเข้าขึ้นลูกล่อลูก เบิ้งตัวใหม่หามันเข้ามาอีกครับ ลงเมืองตัวปลากัน ไม้นี่กะบกไก่จากไม้ที่ผมขึ้นยิ่งปลานิ่นนะครับ ผมขึ้นก็อยู่ครับกกไม้พุ่มนะครับ น้ำจากสีเล็กจำไหนนะครับมึง น่าจะ เพียงหัวเข่าเพียงเอววะ เลิกเตือบอยู่ครับ ตอนนี้ยางอ่อม น้ำเพิ่งกำลังขึ้นครับ ปลาเพิ่งจะเข้ามา ผมมาสองสามมือน้ำค่อยขึ้นครับที่แรกพอขึ้นปานนี้ครับ น้ำขึ้นประมาณมือละยี่สิบเซนครับ เพิ่นเริ่มตึงน้ำครับ ถ้าน้ำขึ้นนั่นนี่ครับมีโอกาส เห็นตัวลายแล้วครับเพราะว่าปลาสิเริ่มมาเข้าฟัง พันหยาแค่ โอ้ ย้อนดึงมามาแล้วครับผม ติดเต็มเลย ติดกอหญ้าครับ ดึงบ่ขาดเลย ปลากระตูเนี่ยครับใส่กำลังงาม โลกขึ้นโลกครับ กำลังเขาดีครับสันขึ้นโลก โชคดีที่น้ำมันตื่นครับ <laughs> น้ำขึ้นไหม ลูกดอกก็เสียบที่ดินอยู่ตัว นะครับ เก็บปลากันครับ พอกันมึงถึงต้นถึงจะเข้าครับผมมีต้นที่สี่ครับ มุมหัวมุมเท่านั้นสิขึ้นล่องมึงครับ ทางชิกไม้ไปนํครับ ว่าจังหวะน้ำขึ้นปลาสิเขามาอีกบ่ เขาทุกไม้ก็โอเคครับมือหนามากก็ได้นั่งง่ายเนี่ย ตัดคลิปครับผม ครับผม ก็คือผลงานวันนี้นะครับเนาะ สามแต้มซ้ำนานาเห็นแล้วครับผม บรรยากาศครับบ่ค่อยดีไปไหนครับวันนี้อากาศปิดตลอดเลย หลายมือแล้วครับ สามมือครับที่เขาไม้มานี่อากาศปิดตลอดครับ มื้อนี้น้ำมันขึ้นสูงเนี่ยครับผมน้ำขึ้นจากระดับเก้าหลายครับ ก็เลยพอมีตัวเขามาฟังให้เราเห็น โอเคครับคำเราคลิปรับคลิปนี้สี่โมงแรงครับถือว่าเลิกเตเว่นอยู่ครับผม <laughs> ไปกลับบ้านเตเว่นอยู่ครับ ตัวนี้ก็ ประมาณโลเจ็ดโลแปดครับตัวนี้ตัวนี้มอดสองครับ ที่ดูนี่ก็ประมาณไซโลครับ ประมาณโลครึ่งครับตัวนี้ช่วงวันเนี่ย เอาละครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรแล้วครับผมฝากไว้สำนี้แล้วครับผม ไปก่อนครับ อากาศบ่เป็นใจปานใดครับ แต่ก็ยังสู่ต่อ ก็อย่าลืมฝาก น้ำนี้นะครับผมสำหรับนานาที่เขามารับชมคลิปแล้วก็ อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้ผมนั่นไหมครับผม กดไลค์กดแชร์คลิปให้น้ำนะครับผม ขอบคุณอย่างสูงครับผม สวัสดีครับ